สบายดีมื่อนี้ค่ะบาทเจ้านองสุจิตาราตานาวงศ์กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งาศาตร์สาขาฟูศิกษาตร์เมื่อนี้เขาจะมาเว่าออในวิชาดาราศาสตร์มวขอดาวอังคารเน,ะนาะนำพาโดยอาจารย์ปวีสุวรรณวงศ์ขอเสินทุกคนไปหับชมเลยหับฟังกันเลยก่อนอื่นเขามาหุ้งเกี่ยวกับดาวอังคารความเป็นมาแบบข,ข้าวๆก่อนเนาะ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่จัดในลำดับที่4ีนับจากดวงอาทิตย์เป็นดาวเคราะห์ที่น้อยที่สุดจัดอยู่ในลำดับที่สองของระบบสุริยะจักรวาลห้องจากดาวพุธและในสื่อในภาษาอังกฤษนี่เพื่นได้ห้องสื่อตามเทพเจ้าแห่งสงคารามโรมันว่าดาวแดง ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่มีแสนบรรยากาศบางเบามีลักษณะคล้ายคือกันกับอุกกาบาตอยู่เชิงดวงจันทร์มีภูเขาไฟและก็มีทะเลทรายที่ปรากฏอยู่ในโลกความคล้ายคือกันกับโลกของเราก็คือมันหมุนอ้อมตัวเองและวก็ยังมีฤดูการต่างๆอีกดาวอังคารมีเฉ้นผ่าศูนยกลางประมาณ6,700กิโลเมตรแล้ก็ยังมีระยะห่างจากโลกประมาณ78ล้านกิโลเมตร ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ2อ8ล้านกิโลเมตรดาวอังคารใช้เวลาหมุนอ้อมตัวเองส4ชั่วโมง37นาทีส2วินาทีค่ายคือกันกับโลกของฮาหมุนอ้อมตัวเองใช้เวลาส4ชั่วโมงแต่ว่าการโคจรอ้อมดวงอาทิตย์ใน1ห,หอบของดาวอังคารหันเม็นกลงกันข้ามกันเพราะว่าใช้เวลาไป686วันและ2าชั่วโมง ระดูการในดาวอังคารเหมนเขาสามารถหูได้ว่ากลางคืนจะมีะาาระยะสั้นและยามกลางเวีนจะมีระยะยาวนานกลัวเขาสามารถเห็นดาวอังคารดได้ด้วยตาเปล่าในทุกๆ15-17ปีต่อเถือ่อจะเห็นเป็นสีแดงแดดในหอบ1าปีล่าสุดนี่เม่นเกิดขึ้นในวันที่6ตุลาปี2 5 6 3 ใกล้โลกที่สุดและวันที่14ตุลา2563อยู่ตรงกันขามก,กันกับดวงอาทิตย์เต่ถาว่าเขาใช้กล้องจรวัถัดแนมเบิ่งเขาจะเห็นให้คายกันกับสีเหลืองดอกจำปาคันเบิ่งโดนๆไปบริเวณบางบ่อนอาจจะเป็นสีดินจีแดงบางบ่อนก็เป็นสีเขียวๆบริเวณที่อยู่ใกล้ปรากฏเป็นสีขาวๆใสๆ นัการาศาสตร์ซาวซเวียตเพผนได้ให้ความเห็นว่าบริเวณดังกล่าวหันเป็นหิมะเป็นมวลน,น้ำบริมาตรหรือว่าขัวของอขัวหิมะของดาวอังคารมีความหนาประมาณ2,000เมตร